สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่channel หมอหมีเมาส์มอยช่องของคนขี้เมาส์และรักสุขภาพนะครับ วันนี้ครับหมอหมีจะมาแนะนำเจ็ดวิธีรักษาตัวเองที่บ้านเมื่อติดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วนะครับอ่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะครับ เนื่องจากตอนนี้นะครับสถานการณ์การระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยเนี่ยหนักมากๆนะครับ หลายโรงพยาบาลนะครับเตียงเต็มแล้วนะครับไม่สามารถที่จะรับผู้ป่วยเพิ่มได้นะครับ ซึ่งหลายคนที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วเนี่ยยังต้องรอเตียงอยู่ครับ ดังนั้นครับวันนี้ครับหมอหมีเลยจะมาแนะนำนะครับเจ็ดวิธีปฏิบัตินะครับที่จะดูแลรักษาตัวเองที่บ้านก่อนระหว่างที่เรารอเตียงที่จะไปแอดมิดที่โรงพยาบาลนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับว่าไอ้เจ็ดข้อปฏิบัติเนี้ยมีอะไรกันบ้างครับ ข้อที่หนึ่งให้แยกตนเองจากผู้อื่น ข้อที่สองให้สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งเวลาออกจากห้องนะครับ แล้วก็อย่าลืมล้างมือบ่อยๆ ข้อที่สามให้แยกของใช้ตัวเองออกจากคนอื่นในบ้าน ข้อที่สี่ให้ดื่มน้ำให้เพียงพอ ข้อที่ห้าเตรียมยาที่จำเป็นติดบ้านเอาไว้นะครับ ข้อที่หกให้เตรียมอุปกรณ์ตรวจร่างกายให้พร้อม แล้วก็ข้อที่เจ็ดให้สังเกตอาการตนเองทุกวันนะครับ และนี่คือทั้งหมดเจ็ดข้อนะครับ ลองนำไปปฏิบัติกันดูครับ หมอหมีขอให้คนที่ติดเชื้อโควิดนะครับ มีอาการไม่รุนแรงแล้วก็หายไวๆด้วยนะครับ สู้ๆนะครับ